ครับพร้อมอยู่แล้วบนเวทีนะครับขอเครื่องเสียงนะครับเปิดมอนิเตอร์ข้างหน้าให้ด้วยนะครับเอาละครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนักร้องจากวง Overture
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่ราชดำเนินนะคะ พวกเรา Overture นะคะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาสนุกกันแล้วกันนะคะ ในช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะ ทุกๆท่านน่าจะเหน็ดเหนื่อยนะคะ จากการที่อยู่ที่นี่นะคะ ขอให้ทุกท่านสู้แล้วกันนะคะ เสียงลมคำรามฟ้าครามพันมืดมัวหัวใจฉันรารัวฉันกลัวอะไรทะเลเอาจริงหรือเพียงจะวัดใจใครเหมือนคำพูดท้าทายให้ยอมจำนนพายุทางโถมอยู่ในใจจะออกไปแต่ขอบฟ้าแต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจมองไปไม่มีหนทางชีวิตฉันต้องล้มลงใช่ไหม หัวใจคำรามฟ้าครามไม่สร้างใครเธอเวจะสร้างคนด้วยอันตรายพายุทางโถมสักเพียงไหนจะไม่ยอมแพ้คำพูดเรียนรู้และสู้ไปจะออกไปแต่ขอบฟ้าสุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจมองไปไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันนั้นต้องไปต่อไปบนเส้นของพระสีกลางความหวังยังนำทางฉันใช่หรือไม่คำตอบอยู่กลางพื้นโล ชีวิตแม้ต้องล้มลงตรงไหน แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันนั้นต้องไปต่อไป ตรงเส้นของฟ้าสีครามความหวังยังนำทางฉันใช่หรือไม่ คำตอบอยู่กลางคลื่นลมชีวิตแม้ต้องล้มลงตรงไหน แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป ความหวังยังนำทางฉันใช่หรือไม่ ชีวิตมันยังยืนยันที่จะ ที่จะ ไป เอ๊ ขอเสียง มหาประชาชนที่อยู่ราชดำเนินอีกครั้งหนึ่งหน่อยค่ะ สุดท้ายนะคะไม่ว่าผลจะจบลงยังไงนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีค่ะ เฮ้ ไม่ว่าเจอสิ่งใดเนิ่นนานไปก็แปลเปลี่ยนสักวัน เคยวิ่งตามความฝันแต่บางครั้งก็ต้องหยุดแค่นั้น เมื่อก่อนเคยรักเคยผูกพันแต่มาวันนี้เป็นแต่เพียงคนเคยได้ เธอกันวันนี้มีสุขใจแต่ต่อไปสักวันคงวุ่นวาย หากความทุกข์ทนจางหายอาจจะมองเห็นความสุขอีกครั้ง จึงทำให้ฉันได้เข้าใจทุกสิ่งเปลี่ยนผันสักเท่าไรฉันจะก้าวเดินต่อไปอย่าลืมเรื่องราวที่ผ่านที่เคยได้เจ็บช้ำยังมีเรื่องราวที่ดีที่รอให้จดจำเก็บคืนละวันที่ผ่านที่เคยได้ปวดร้าวยังมีเรื่องราวที่ดีที่รอให้จดจำ Hey! วันที่ทำผิดไปอาจเจอใครที่คู่ใจสักคน เมื่อความมืดมนสับสนอาจเจอคนที่จริงใจไม่ยากนะ จึงทำให้ฉันได้มั่นใจทุกสิ่งเปลี่ยนผันสักเท่าไรฉันจะก้าวเดินต่อไปอย่าลืมเรื่องราวที่ผ่านที่เคยเจ็บช้ำยังมีเรื่องราวที่ดีที่รอให้จดจำเก็บคืนละวันที่ผ่านที่เคยได้ปวดร้าวยังมีเรื่องราวที่ดีที่รอให้จดจำใน ความมืดมิดยังมีดวงดาว และแดดยามเช้าให้เราก้าวไปไปไป อย่าลืมเรื่องราวที่ผ่านที่เคยได้เจ็บช้ำยังมีเรื่องราวที่ดีที่รอให้จดจำเก็บคืนละวันที่ผ่านที่เคยได้ปวดร้าวยังมีเรื่องราวที่ดีที่รอให้จดจำ Hey! Hey! โอเค นะคะตอนนี้ ใกล้ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะเป็นเวลาที่เราต้องเคารพธงชาตินะคะอยากให้ทุกๆท่านนะคะยืนขึ้นเคารพธงชาติพร้อมกันนะคะ
ครับเอาละครับเชิญแกนนำทุกท่านนะครับบนเวทีตอนนี้ผู้ใหญ่สาธิตวงน้องเต้ยอยู่กับพวกเราตลอดเวลาเชิญแล้วครับตัวแทนพี่น้องจากกปปสระยองเมื่อสักครู่นี้ไปร้องเพลงชาติด้วยกันเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยนะครับ จากสถาบันนิด้าด้วยเมื่อสักครู่นี้เชิญเลยครับร้องเพลงชาติด้วยกัน พี่รังร็อกเคสตราจะมาร้องเพลงชาติสดๆให้กับพวกเรานะครับพร้อมอยู่แล้ว พี่น้องเอ้ย ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยสิครับ แสดงพลังรวมพลังเคารพธงชาติ ด้วยจิตใจอย่างมุ่งมั่นนะครับเชิญพี่รังเลยครับ
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชา
เป็นประชารัฐ
รัฐ พระไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคร คีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด
แต่ถึงรบ
เอกราชจะไม่ให้ใครคงขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ทะลังประเทศชาติไทยทวีไม่ใช่ทยา
ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็เป็นการร้องเพลงชาติร่วมกันทุก สิบแปดนาฬิกาทุกวันนะครับณเวทีราชดำเนินนะครับต่อเลยครับความสนุกบนเวทีนะครับกับ Overture ต่อเลยครับ
โอเคนะคะสนุกกันอีกหนึ่งเพลงนะคะ พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ ได้มาอยู่บนเวทีนี้อีกนะคะประชาชนทุกๆท่านก็คงจะเหน็ดเหนื่อยนะคะกับการต่อสู้นะคะขอให้ทุกท่านสู้ๆนะคะ ขอเสียงเป็นกำลังใจให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฉันก็รู้ตัวว่าเธอไม่ค่อยจะมั่นใจที่อย่าเพิ่งคิดว่าอะไรมี ทางที่เราเดินมันยังไม่สวยสักเท่าไรจะพยายามไม่ยิ่งใหญ่กว่านี้ ไม่มีเวทมนต์จะเเสกอะไรให้ดีสักอย่าง แต่ขอแค่เธอยังอยู่ข้างๆคือสิ่งสำคัญ จะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นฝัน ดินแดนที่เราร้างว่างเปล่าจะสร้างด้วยกันขอเพียงเรามีเรา พร้อมที่จะทำจะเหนื่อยกว่านี้สักเท่าไรขอบคุณที่เธอนั้นเข้าใจได้ดี พร้อมที่จะทนกับคำว่ารักตลอดไปตอบแทนให้เธอในหัวใจดวงนี้ ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง แต่ขอแค่เธอยังอยู่ข้างๆคือสิ่งสำคัญ จะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นฝัน ดินแดนที่เราร้างว่างเปล่าจะสร้างด้วยกันขอเพียงเรามีเรา ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง แต่ขอแค่เธอยังอยู่ข้างๆคือสิ่งสำคัญ จะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นฝัน ดินแดนที่เราร้างว่างเปล่าจะสร้างด้วยกันขอเพียงเรามีเราจะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นฝัน ชีวิตที่เราร้างว่างเปล่าจะสร้างด้วยกันจะยากจะเท่าไรไม่เป็นไร ขอแค่เรามีเรา ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านเดี๋ยวเจอกันใหม่นะขอบคุณค่ะ
ปรบมือดังๆอีกสักครั้งนะครับให้กำลังใจน้องๆนะครับ มาร้องอยู่กับพวกเราหลายวันติดต่อกันแล้วนะครับจำเอาไว้ให้ดีครับวงนี้ Overture